ในขณะนี้นะครับผมได้พาทุกท่านมาอยู่กันที่บริเวณห้องเช่าไม่มีเลขที่ซอยนาจอมเทียน 15 หมู่ที่ 9 ตำบลนาจอมเทียน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี สืบเนื่องมาจากว่าช่วงเวลา 13 นาฬิกาของเมื่อวันนี้ หรือวันที่ 29 มกราคม 2568 ณ ที่บริเวณแห่งนี้ได้เกิดเหตุคนร้ายนะครับเป็นชาย ทราบชื่อว่านายยอดอายุประมาณ 40 ปี มีอาชีพเก็บของเก่า ได้ก่อเหตุใช้มีดสปาต้าความยาวประมาณ 1 เมตร ฟันเข้าที่หญิงสาวรายหนึ่งนะครับซึ่งมีอาชีพเก็บของเก่าด้วยกัน ซึ่งเธอนั้นชื่อว่าคุณป้าสมจิต อายุประมาณ 50 ปี เธอนั้นเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กัน และไม่ถูกกันมานานแล้ว การก่อเหตุในครั้งนี้นะครับทำให้นิ้วโป้ง นิ้วหัวแม่โป้งขวา และนิ้วชี้ขวาของคุณป้านั้น ขาดกระเด็นออกจากมือเลยทีเดียว เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบ ก็ได้รีบรุดมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ และให้การช่วยเหลือนำคุณป้าสมจิต ส่งรักษายังห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือ แต่นับเป็นความโชคร้ายที่นิ้วของคุณป้านั้น ไม่อาจกลับมาต่อได้อีกนะครับ ส่วนคนร้ายนะครับคือในยอด หลังก่อเหตุนั้นก็ได้หลบหนีออกไปจากจุดเกิดเหตุ ซึ่งเชื่อว่าไปกบดานอยู่บริเวณเมืองพัทยา ตอนนี้ชุดสืบสวนของสถานีตำรวจภูธรตำบลนาจอมเทียน ก็ได้ระดมกำลังกันค้นหานะครับ และก็ได้มีการออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และวันนี้ผมได้พาทุกท่านกลับมาที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งเพื่อมาตามหาความจริง และสอบถามถึงชนวนเหตุในครั้งนี้กันนะครับว่า เพราะสาเหตุใดในยอดถึงได้ใช้มีดสปาต้าฟันคุณป้าจนได้รับบาดเจ็บสาหัส นิ้วขาดกระเด็นในครั้งนี้แหละนะครับ ซึ่งบุคคลที่ผมจะพาทุกท่านไปพบในเวลานี้ก็คือภรรยาของนายยอดนะครับ ที่ยังอาศัยอยู่ที่เดิมนะครับ ซึ่งตัวเขาเองนั้นจะเปิดเผยถึงสาเหตุชนวนเหตุในครั้งนี้ เราไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ เมื่อวานป้าอยู่หรือเปล่า ป้าอยู่กับคุณลุงไหมตอนมีเรื่องอะครับ ป้าจ๋า ป้า
อยู่เนี่ยฉันไม่รู้เรื่องหรอก มีอะไรกันสองครั้งแล้ว
อ๋อเขามีเรื่องกับแฟนป้าเหรอ หมายถึงว่าคนที่โดนฟันน่ะเขามีเรื่องกับแฟนป้าเหรอ
เออสองครั้งแล้ว
เรื่องอะไรป้าเล่าได้ไหมจ๊ะ
เจ้าบอกความจริงอะนะข่าวฟังเลยว่าทะเลาะกันมาหลาย เราเล่าน่ะ จะยิ่งพยายอดด่าพยายอดคือหมูคือหมาบอกความจริงไปคือ
ไม่เป็นไรป้า
มันหลายครั้งเนี่ยเจ้าของบ้านมันก็ด่า
ครับหมายถึงผู้หญิงก็เหรอครับ
ผู้หญิงแหละเจ้าของบ้านมันก็ด่าแล้วก็ที่เนี่ยมันเก็บอะไรตาอะไรรกไปหมดแล้วทีนี้ก็
ครับ ครับ
มันคือว่าผู้หญิงที่เกิดเหตุเนี่ยที่ตะกอนน่ะ
ครับ
เขาเคยมาขโมยของแกแล้วแต่ตอนนี้ไปมันก็เลยแถลงใจกันไม่ค่อยถูกกันไง
อ๋อ คือเคยมีเรื่องกับแฟนป้ามาก่อนแล้วไม่ถูกกันมาก่อน
นี่ นี่
แต่เมื่อวานเนี่ยทำไมถึงเกิดเรื่องฟันกันได้
มันคือว่ามันหลายครั้งแล้วอ่ะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับอาหารหมาครับ
เขากลัว เพราะหมาเนี่ยมันตายเยอะแล้ว
อ๋อกลัววางยา
ใช่
กลัวว่าคุณป้าที่โดนฟันน่ะจะเอายาเบื่อมาวางหมาเขา
อ่า
ใช่ไหมครับคุณลุงเขาก็เลยโกรธใช่ไหม
ใช่ อ่านี่แหละปัญหา
อ๋อก็คือว่าผมสรุปว่าคือว่าคนที่โดนฟันนะเขาเอาอาหารมาให้กับหมาป้าสองตัวนี้ชื่ออะไรจ๊ะ
ปัญหา ไอ้นี่ถุงเงินไอ้นี่ถุงทอง
ตัวผู้ทั้งคู่เลยเหรอครับ
อ่าคือว่า
ก็คือว่าเขาเอาอาหารมาให้ที่หน้าบ้านใช่ไหมมาให้หมาป้าถุงเงินกับถุงทองแฟนคุณป้าเนี่ยก็เลยเห็นเหตุการณ์ก็เลยกลัวว่าเขาจะเอาอาหารเนี่ยมาให้คือจะเป็นยาเบื่อ
อ่า อ่า อ่า
ใช่ไหมครับ
อ่า
คิดอย่างนั้นใช่ไหมกลัวอย่างนั้นใช่ไหม
เพราะหมามันตายหมดไปแล้วก็ยัง
ตายไปกี่ตัวแล้วจ๊ะ
เหลือสองตัวสามตัว
ตอนนี้ตายไปกี่ตัวแล้ว
ก็ตอน ตายไปสามตัวก็เหลืออยู่สองน่ะ
อ๋อตายไป3เหลืออยู่2
อ่า
ก็เลยไม่อยากให้ใครเอาอาหารมาให้แต่คุณป้าก็ยังเอาอาหารมาให้ประจำ
อ่า อ่า
แฟนป้าก็เลยคิดว่ากลัวว่าจะมาวางยาหมา
อ่า
ก็เลยฟันเอาเลยเหรอ
แต่สองตัวเนี่ยเลี้ยงมันไม่เคยให้อก
ครับ
เพราะหมามาหลายตัว มันกินหมด
เอาชี้ดูหน่อยนะครับตรงไหนที่เขามาโยนอาหารให้
เนี่ยในพื้นเป็นๆเนี่ย
ไม่เห็นมีรอยอาหารเลยจ้ะป้า ตรงไหนครับที่เขาชอบโยน
เนี่ยตรงเนี้ยเมื่อวานเนี่ย
อ๋อเขามาโยนให้ตรงนี้
อ่า
ก็เลยเป็นเรื่องตรงนี้นะครับ
อ่า
ครับ อันนี้เอามาให้ตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้ ถุงทองตัวนี้ถุงเงินนะ
อ่า
ถุงเงิน
ไอ้นู่นถุงเงิน
อันนี้ถุงทองครับอ๋อเอามาชี้ป้าชี้นิดนึงตรงนี้นะชี้หน่อย
เนี่ยเตียนเนี่ย
ตรงเตียงตรงนี้นะโอเคครับขอบคุณจ้ะ แล้วทำไมถึงขนาดต้องโกรธกันฟันกันเลยป้าบอกได้ไหมครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันมันคือว่าคนไม่ถูกกันอ่ะมันก็เลยแทงใจใส่กัน
อ๋อ ครับแฟนคุณป้าชื่ออะไร เรียกลุงอะไรเวลาป้าเรียกเขา
ก็เรียกพี่
เขาชื่ออะไรจ๊ะ
มีแต่เรียกพี่ไม่เคยว่า
ไม่คุณพี่ก็ชื่ออะไรพี่อะ
เขาชื่อยอดรู้จักได้
พี่ยอดนะอายุเท่าไหร่แล้วพี่ยอดเนี่ย
41 42
42เป็นน้องป้าเหรอ
อ่า
แล้วป้าครับคืออย่างนี้นะพี่ยอดน่ะหลังก่อเหตุเขาหนีไปแล้ว ตอนนี้ถ้าคุณป้า ถ้าเขาเห็นข่าวอยู่อะคุณป้าอยากจะบอกกับเขายังไงบ้าง อยากจะบอกให้เขาทำยังไงบ้างในตอนนี้ถ้าเขาเห็นข่าว คุณป้าอยากจะมีอะไรจะฝากบอกแฟนคุณป้าบ้าง
ไม่มี
ไม่มี
มันนึกไม่ออกกับภาษามัน
เข้าใจครับ
ปวดไปหมดเพราะเป็นโรคหัวใจเพราะมันนี่อะไรไม่ได้เดี๋ยวมันก็
ครับ ไม่อยากเครียดเนาะ
มันจะช็อก
แล้วคุณป้าทำใจได้ไหมถ้าเขาโดนจับ อยู่กันมากี่ปีแล้วจ๊ะขอโทษถามได้ไหม
ได้2 ปี
2 ปีแล้วถ้าวันนี้เขาต้องโดนจับคุณป้าทำใจได้ไหม ทำใจได้ไหมจ๊ะอยู่คนเดียวได้ไหม
โอ้ยหากินเอง เขาทิ้งทางนี้ไปหลายครั้งแล้วแต่
อ๋อ
ก็ทำใจได้
ครับ
หากินคนเดียวได้
ก็หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าเขาโดนดำเนินคดีคุณป้าก็พร้อมที่จะอยู่ใช้ชีวิตคนเดียวได้กับสุนัขใช่ไหมฮะ
ก็เนี่ยเป็นลูกไม่มีลูกก็เอาหมานี่ทำลูกสบายใจ
เนาะ ครับอยู่ได้นะ
ถ้าอยู่กับคนนี่มันก็หนักใจ
ครับ อืม
ตอนนี้ไม่รู้เขาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้หูตาก็
ครับ
ไม่รอดไปได้อยู่ใกล้ๆแล้วก็กลับแล้ว
ป้านะ ครับ
พอไปไกลไม่ได้เดี๋ยวรถเอาไปทิ้ง
ครับ สู้ๆนะครับป้านะก็เรื่องที่เกิดขึ้นก็ให้เป็นเรื่องของกฎหมายไปนะป้านะส่วนตัวป้าเองก็ต้องสู้ต่อไปนะครับนะ ป้ามีอาชีพเก็บของเก่าใช่ไหมจ๊ะ
เก็บของเก่า
ครับคือป้ามันเป็นยังไงครับคือคนที่โดนฟันกับคนที่ฟันน่ะเขาเกิดปัญหาอะไรกันขึ้นก่อนหน้านี้ครับ สองคนนี้เขาไม่ถูกกันใช่ไหม
ไม่ถูก
เรื่องอะไรอ่ะพี่
มันก็เรื่อง ของเก่านั่นแหละ
ของเก่าหายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ
ครับ
ไอ้นี่มันพูดไปพูดความจริงไปไอ้นี่มันหาย
ครับ
หายก็บอกว่ามันไม่หายหรอกมันไม่ว่ามันก็บอกว่าหาย มีแต่คนขโมยของมัน
อ๋อ อ๋อก็คือเขาคิดว่ามีคนขโมยของเขาแล้วเขาก็คิดว่าคนที่โดนฟันน่ะเป็นชอบเอาของของเขาไปใช่ไหมเขาก็เลยโกรธเคืองกันมาตลอด
อืม ใช่ ใช่ใช่ ก็ด่าเขามาหลายปีมาแล้ว
แล้วคนแถวนี้โดนด่าไหมครับ
ต้นด่าอยู่
ทุกคนเหมือนกันโดนเหมือนกัน
ป้าน่ะ
โดนไหม
มีแฟนก่อนน่ะ
ครับ
ด่าแฟนเราตอนแฟนเราตายก็ยังประหยะยังตายไปแล้วเผาไปแล้วยัง
ด่าเรื่องอะไรอะจ๊ะ
ประจาน
ด่าเรื่องอะไร
ก็ด่าเรื่อง
หาว่าเอาของ
ก็ว่าเรานะไปขโมยของเขาปันป่านะไม่ขืโมยไม่อะไรหรอกตาม
อ ม ก็แสดงว่าคนฟันเนี่ยเขาชอบกล่าวหาว่าคนแถวนี้ชอบมาเอาของของเขาไป
ไม่ไอ้นี่แหละ คนเขาฟันนั่นแหละ
อ๋อ
ผู้หญิงนั่นแหละ
ครับ เขาหาว่าคนผู้หญิงคนนั้นน่ะเอาของเขา
ใช่
อืมแต่จริงๆเอาไหม
ก็ว่าไม่ใช่ก็ว่าผู้หญิงคนนี้เขาก็ว่าที่นู้นน่ะเขาเอา
อ๋อว่ากันไปว่ากันมาใช่ไหมครับ
คน ว่า ว่าข้างนี้มั่งข้างนู้นมั่งด่าเขาทั่วหมด
อืม ก็คือสรุปก็คือว่าเขามีปัญหากันเรื่องหาว่าเอาของกันไปกับเอาของกันมาของเก่าอะนะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
เออ
ก็เลยเป็นปัญหาสะสมกันมา
สะสมมาหลายปีมาแล้ว
อ๋อครับ
บอกตรงๆเลยหลายปีมาแล้ว
ครับ ครับ อืมเมื่อวานตอนฟันกันป้าเห็นไหม
แฟน ไม่เห็นพอปลาไม่ได้ออกพอปลานอนมันไม่เคยสบาย 2-3 วันน่ะ
แล้วผู้ชายเขาดื่ม เหล้าไหม
ลืม
ดื่มเหรอเมื่อวานดื่มไหม
ลืม ไม่รู้อะประวัตินะไม่รู้นะ
แล้ววันอื่นๆนะครับวันก่อนหน้านี้
วันอื่นๆแกก็ประจำแหละแกก็กินเบียร์
กินเหล้าอะไรครับ เอากินเบียร์แต่เอาเห็นเมียเขาบอกเลิกแล้ว
ไม่ได้กินเหล้า เว้ยไม่เลิกหรอก
ก็เมาใช่ไหมฮะครับ
ไอ้พวกนี้มันไม่เลิก
ครับเขาชื่ออะไรพี่เวลาพี่เรียกเขาเขาเรียกชื่ออะไร
ก็ เขาแถวนี้ก็เขาเรียกพี่ยอด
ยอดเหรอ พี่ยอดอายุประมาณ40กว่าเองเหรอครับวัยรุ่นเหรอรุ่นผมอย่างนี้เหรอ
มันไม่ได้วัยหลุนนะพอเขาก็จะ50หรือ40กว่าใกล้จะ 50 มัน
อืมครับ เขาเป็นคนที่ไหนรู้ไหมครับคนจังหวัดไหนไม่รู้เหมือนกันแต่เพิ่งมาอยู่ที่นี่2
ไม่รู้ ไม่รู้
ปีนะ
ก็ มาอยู่นี่นานแล้ว
ครับ
มาอยู่นี่นานแล้ว
ครับ
อยู่นี่มันไม่ใช่อยู่ปี 2 ปีมันก็แกแบบว่าแกจะไปไปมามาไปแบบเนี้ย
อืม ครับ อืมครับ